มโนรา ข้าวเกรียบมโนรา ไม่ได้มากิน ขนมนะคะ เราจะมาทุบ เราไม่ได้ทุบนะ มันไม่ได้มาทุบนะ จะมาเปิดกระปุกเหรียญนะคะ เราจะมานับว่าได้กี่บาท เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องนับเหรียญมาใช้แล้วนู้ อันนี้ออมมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทกันนะ เรามานับนะว่าได้กี่บาทโอ้ย มีแบงค์ร้อยด้วยดีใจมากเลย กะ50หมดแล้วนะคะ ดีใจมากเลย150 150นะ เมื่อกี้ตกใช่ไหม เมื่อกี้มีตกไหม มีลอตเตอรี่ด้วย โอ้ my god มีลอตเตอรี่ด้วยนะคะ อันนี้เก็บนานละ เดี๋ยวเทก่อนเด้อ นับแยกแบบเหรียญ10เหรียญ5แล้วกันเนาะ มันจะได้ไว เลยเราแยกกันนะ เหรียญ5เหรียญ10ว่ามันได้เท่าไหร่ หมดกระปุกนี้ก็ไม่มีให้เปิดแล้วนะคะ หมดแล้ว เก็บตั้งแต่ปีที่เราได้แค่นี้ค่ะ ไม่รู้ได้กี่บาทนะเรามาแยกนับนะ จะได้ง่าย อันนี้เหรียญ10แล้วกัน เหรียญ10เหรียญ10เหรียญ10นะ เหรียญ10มีถุงหยิบมาด้วย ทุกคนขอแยกเหรียญแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนแยกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เหรียญ10เหรียญ5แล้วก็เหรียญ1บาท แล้วก็อันนี้2บาทนะคะ50สตางค์50สตางค์ต้องไปใช้กับเซเว่น เดี๋ยวเรามานับก่อนนะคะ นับไปไหนดี เดี๋ยวเรานับก่อนนะว่าได้เท่าไหร่ ทุกคนนับตั้งแบบนี้นะ กองละ100นะคะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 100 200 10 20 30 40 50 80 90 100 10 50 30 50 70 80 90 100 เหรียญ10ใกล้เสร็จแล้วนะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ5นะคะ 10 20 30 40 50 60 80 90 100แถวละ5นะคะ แถวละ5 5 5 500 90 100เหรียญ10เหลือเศษ1ต่อไปเหรียญ5นะคะ เดี๋ยวเรานับเหรียญ5กันต่อเลยนะ แถวละ100แถวละ100เหมือนกันนะคะ 10 20 30 40 50 70 80 90 100เหรียญ5 100แถวละ100เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรานับกันนะว่าได้เท่าไหร่ เหรียญ5กำลังจะเสร็จแล้วนะ 20 30 40 10 20 50 60 70 80 90 100 100 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 อันนี้ก็เศษมา10 บาทเหมือนกันนะคะ 10 บาท ต่อไปเหรียญ2 บาทนะคะ ต่อไปเหรียญ2 บาทนะ 1 2 3 2 4 6 8 10 12 14 16 แปด 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 64 66 68 68 70 72 74 76 78 80 เหรียญ2 บาทได้ 80 นะคะ ได้ 80 ค่ะ ต่อไปเหรียญบาทนะคะ เดี๋ยวนับเหรียญบาทก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แถวละ 10 แล้วกันเนาะ แถวละ 10 แปด 10 4 6 8 8 10 10 50 2 6 8 10 2 4 6 8 อันนี้เหลือเศษ 8 บาท 8 นับเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ดีใจมากเลย ได้ตั้ง 4,467 บาท เหรียญบาทนะคะ เหรียญบาทได้ 368 บาทนะคะ อันนี้เหรียญ 10 ได้อยู่ที่ 2,610 บาท แล้วก็เหรียญ 5 ได้อยู่ที่ 1,410 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ได้ 80 บาท เหรียญ 2 บาท โอ้โห เก็บมาทั้งปี ได้เท่านี้ ทุบกระปุกใช้เลยนะคะ ดีใจมากๆเลย มันก็เป็นเงินเล็กน้อยนะคะ แต่ดีใจมาก เก็บมาได้ตั้ง 4,467 68 บาทนะ